มาทำขนมผักกาดผัดแบบง่ายๆกันค่ะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะปอกเปลือกหัวไชเท้าให้เกลี้ยงและล้างทำความสะอาดไว้ และกวางจะใช้ที่ขูดแบบนี้ขูดเป็นเส้นๆไว้ค่ะ ได้แล้วจะเอาหัวไชเท้าขูดใส่อ่างผสมไว้ และจะใส่เกลือป่นลงไป ขยำขยำให้หัวไชเท้านิ่มเลย ได้แล้วจะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ตามด้วยแป้งเท้ายายม่อม และจะขยำผสมให้เข้ากันเลย พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ และจะใช้เป็นถาดหรือภาชนะที่เข้านึ่งได้ เทน้ำมันพืชใส่ลงไปนิดหน่อย ทาทาให้ทั่วถาดเลย และเอาหัวไชเท้าที่เตรียมไว้มาเทใส่ลงไปเลยค่ะ เกลี่ยๆให้เต็มถาดอีกหน่อย และเอาใส่ลังถึง ยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด กวางจะใช้เป็นไฟแรงนึ่งที่ 30 นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ พอขนมเย็นสนิทแล้วเอาออกจากถาดได้เลยค่ะ และตัดแบ่งเป็นชิ้นๆตามที่ต้องการได้เลย ถ้าใช้ไม่หมดสามารถเก็บแช่ตู้เย็นไว้ก่อนได้นะคะ จากนั้นจะตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป พอน้ำมันร้อนเอาตัวขนมผักกาดผัดที่เราตัดไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดผัดให้โดนความร้อนทั่วๆ และกวางจะปล่อยทอดไว้ให้สีเหลืองทุกด้านก่อนนะคะ พอได้ตามที่ต้องการแล้วใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ เกลี่ยๆให้ไข่แตกแล้วรอให้เซ็ตตัวสักหน่อย และจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำหวาน น้ำตาลทราย และซีอิ๊วขาว ผัดผัดให้เข้ากันเลย พอได้เข้ากันดีแล้วจะใส่ถั่วงอกลงไป ตามด้วยใบกุ้ยช่าย ผัดผัดให้โดนความร้อนอีกสักหน่อยก็ใช้ได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย ราดซอสพริกอีกนิดนึง น่ากิน